ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วครับผม แต่ว่าครั้งนี้ก็หายไปนานเหมือนกันครับ บังเอิญว่าติดงานด้วยครับ ช่วงนี้ก็เลยปลายช่วงปลายปีด้วยงานเยอะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาถ่ายเลยครับ บวกกับไม่ค่อยสบายด้วยครับช่วงนี้ อ่ะมาต่อดีกว่าครับว่าครั้งนี้ผมกลับมาผมได้ตัวไหนมา ตัวนี้ผมได้ตัว realme เก้า Pro มาครับ ก็คือบอกก่อนว่าตัวนี้ผมซื้อมือหนึ่งมานะ ผมซื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยธันวาที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่า ผมไปออกทริปปีใหม่มากับกับที่บ้านครับ ไปเขาใหญ่มา บวกกับว่า ผมปล่อยมือถือไปหมดแล้ว ไม่มีเครื่องใช้เลย ก็เลยได้เวลาที่เร่งรีบก็เลยไปจับตัวนี้มา ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ฟังครับ ก็คือซื้อมาวันที่ ยี่สิบหก บวกลบไม่กี่วันที่ผ่านมาก็น่าน่าจะยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลยเนี่ย อุปกรณ์ ในเคสเคิร์ดผมก็ยังไม่ได้ใช้เลย มีที่เอาไปใช้ก็คือผมใช้แค่หัวชาร์จอย่างเดียว สายไม่ได้เอาไปใช้เลย ผมเอาหัวชาร์จไปแล้วก็ใช้กับสายเส้นเดิมของผม นี่ครับยังอยู่ครบเคสยังอยู่ในนี้เลย ไม่ได้หยิบมาใช้เลยนี่ครับยังไม่ใหม่อยู่เลย เนี่ยผมปิดก่อนอ่านให้ดูครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ฟังว่าที่ไปใช้มาเป็นยังไงบ้าง ครับผม ก่อนอื่นเลยก็คือตัวนี้ ผมไปจับมาก็คือดูจากรีวิวมาก็คือน่าสนใจครับ ก็คือ ซี พี ยู เป็นตัว Snap หกเก้าห้า ก็โอเค สเปคกลางๆ แล้วก็แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กล้อง สาม ตัว ถือว่าโอเคนะ จริงๆผมผมไปหาตัวสีเขียวนะ แต่ว่ามันหาไม่ได้แล้ว มันมันมีแต่สีนี้ เพราะว่าด้วยตัวตอนนี้มันมีตัว สิบ Pro มาแล้วไง สิบ Pro เขาออกมาแล้ว ตัว เก้า Pro ก็เลยหายากนิดหนึ่ง สีเลยมีน้อยลง ก็เลยได้ตัวนี้มา แต่อย่างที่บอกก็คือใจจริงผมอยากได้สีเขียวนะ ตัวนี้น่าสนใจก็คือจอมันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วย จอก็ค่อนข้างใหญ่นะ ก็ใช้งานลื่นๆเลย แบตเตอรี่ ห้าพัน ถือว่าใช้ได้ กล้องเนี่ย ผมไปถ่ายมาถือว่าโอเคนะ สเปคโอเค ใช้งานลื่นไหลเนี่ย มีแถมสำคัญก็คือมีแจ็ค สามจุดห้า ด้วย แต่ว่าจุดที่ติก็คือหนึ่งเขาเป็นลำโพงตัวเดียว ส่วนรุ่นน้องเขาที่เพิ่งออกมาก็คือตัว สิบ Pro อ่ะเขาจะมีสองลำโพง เขาจะมีลำโพงสเตอริโอ แต่ว่าสิ่งที่เสียไปก็คือ เขาจะเสียเลนส์ ultra wide ไป เขาตัดออกไปจะเหลือแค่สองกล้อง ผมก็เลยเอาตัวนี้มาเพราะว่าผมต้องการใช้เลนส์ ultra wide ไงเวลาไปถ่ายเวลาไปเที่ยวแบบเนี้ยผมไปเขาใหญ่มาผมก็ไปถ่ายรูปครอบครัวอะไรเงี้ย ผมก็เลยเอาตัวนี้ ซึ่งอาจจะอาจจะมีอะไรท่านสงสัยว่าทำไมผมไม่เอาตัวใหม่ ซึ่งมันไม่มีเลนส์ ultra wide ไง ผมก็เลยมันมันถ่ายภาพมุมกว้างไม่ได้ไง ผมก็เลยไม่เอา เพราะผมคิดว่าผมซื้อมาแล้วก็จะเอามาออกทริปตอนช่วงปีใหม่ หลังจากนั้นผมก็จะรีวิวแล้วก็เหมือนเดิมครับ คงลงขายเหมือนเดิม ท่านไหนสนใจก็ทักมาครับ ผมมีใบเสร็จให้ด้วยนะ มีใบเสร็จมาจากในกล่องให้ด้วย ยืนยันว่าซื้อมาที่ สิบหก จริง ไม่ได้ไปสอยมือสองมา อันนี้ก็บอกตรงๆนะครับ ฟิล์ม ฟิล์มศูนย์ยังไม่ได้แกะเลยครับเห็นไหมครับ ยังอยู่นี่เลยเนี่ย ผมก็ใช้ตามนี้แหละ เนี่ย มันก็จะมีดูสเปค ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็น Android สิบสาม แล้วนะ เพราะว่าผมเอามาแล้วผมก็ไปต่อ Wi-Fi มา เนี่ยครับ เป็น Android สิบสาม แล้ว เป็น ยู ไอ ตัว สี่จุดศูนย์ แล้ว นะครับ แบต ห้าพัน แรม แปด เวอร์ชัน Android สิบสาม ก็เท่าที่ลองเล่นดูตอน สิบสอง ไม่เจอบั๊กนะ ตอน ตอน Android สิบสาม เหมือนจะเจอบั๊กนิดนึงว่าบางทีบางครั้งแล้วอะพวก ไลน์ พวกอะไรเงี้ยมันเหมือนมันเตือน delay เหมือนกัน อาจจะต้องปิดปิดเปิดเปิดใหม่หลายครั้งหน่อยก็ถึงจะมา อันนี้คือเหมือนเหมือนเขาเจอหลายรุ่นเหมือนกันนะ ผมก็เจอ แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้บ่อยเท่าไหร่ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนี่ย จากรูปในส่วนของนี่ครับ มันจะมีรูปที่ผมไปถ่ายไว้เต็มเลย เนี่ย ผมก็จะมีรูปที่ผมถ่ายไว้เวลาไปออกทริปเนี่ยครับ เนี่ยภาพถือว่าโอเคนะ เนี่ย สวยๆเลย เนี่ย ผมไปเที่ยวเขาใหญ่มาเห็นไหมครับ ก็จะไปถ่ายวิวถ่ายอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่ ไม่ได้ขี้เหร่เลย ถึงจะไม่ได้ไปเล่นโซนี่เหมือนตัว เก้า Pro พันก็เถอะ วอลเปเปอร์มันอาจจะมืดไปสักนิดนึง ลองดู ลองเปลี่ยนมาให้มันสว่างๆหน่อยแล้วกัน จะได้เห็นภาพว่าภาพถือว่าสดทีเดียว ไม่ถือว่าซีดนะ จอเขาถือ ถือจะว่าไม่ได้เป็นแบบ AMOLED แต่ว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เนี่ย สีสวยๆเลย ลองเลือกสักสีหนึ่งก็ได้ อ่ะ ลองเลือกสีนี้ดู อ่ะ เห็นไหมครับ ถือว่าสีสดทีเดียว ตัวนี้ในเว็บแบบมือสองอ่ะ เขาขายกันอยู่ มี เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่า จะไม่เกิน แปดพัน นะ เพราะว่าของใหม่เขาจะอยู่ประมาณ เก้า เก้าพันเก้า ของใหม่นะ เพราะฉะนั้นตามเว็บมือสองเราก็จะไม่เกิน เจ็ดพัน เจ็ดพันห้า ผมก็คงจะขายประมาณนั้นแหละ แล้วแต่ผมการันตีได้แล้วว่าเครื่องผมอ่ะค่อนข้างสด เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกม ผมเอาไปถ่ายรูปเฉยๆ เพราะว่าอย่างที่บอกผมขายออกไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น vivo ที ห้า จี ที หนึ่ง ห้า จี แล้วก็ตัวอะไรอ่ะ ตัวของตัว realme ผมก็ขายไปแล้ว อ่า นา นาโซ่ผมก็ขายไปแล้ว ขายไปหมดเลย เพราะว่ามี มี เอฟ ซี มาซื้อ ก็ ก็ขายไป เพราะผมก็อย่างที่บอกผมใช้ไม่มือถือเครื่องนึงก็ไม่ค่อยเกิน อย่างมากก็ไม่เคยเกิน สองหรือสามเดือนหรอก ผมก็จะขาย อย่างที่บอกครับ คือค่อนข้างเหมือนจะว่าบ้ามือถือก็ได้นะ แบบเปลี่ยนบ่อยอะไรบ่อยอ่ะ คือแบบชอบแบบอยากเล่นอยากลองไง ถ้าใครตามช่องผมอยู่ก็จะรู้ว่าผมค่อนข้างเปลี่ยนบ่อย ก็ไม่รู้จะเรียกว่าโรคจิตหรือเปล่า <laughs> แต่ก็คือมันก็คือความสุขครับ ความสุขอย่างนึง นิดๆหน่อยๆ ก็ไม่ได้เกินกว่าเหตุอะไรนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ว่านี่ตรงนี้ก็มีนิดนึงก็คืออาจจะ เว้นช่องไปสักนิดนึง ด้วยอาจเป็นชนิดของจอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันก็จะเว้นเหมือนเป็น บางคนก็แซวว่าเหมือนจะเหลือที่ไว้เตะบอลหรือเปล่า แต่ด้านบนก็โอเคนะ กล้องอยู่มุมนี้ ก็สีจอโอเค Full เอช ดี จอก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ถือว่าโอเค สูงกว่าพี่เขา พี่เขาก็จะเป็นตัว เก้า Pro Plus ก็จะเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ตอนนั้นก็จะได้ได้ในส่วนของเลนส์กล้องที่เป็นพวก Sony ไปก็จะถ่ายได้เทพกว่า ถ่ายไฟเป็นเส้นสวยงามจะสวยกว่า แต่ถามว่าตัวนี้ก็โอเคนะ ถ่ายได้ ถ้าเกิดแล้วยิ่งมีฝีมือในการถ่ายรูปนะ ผมว่าไม่ไม่ได้กระจอกเลย ถ่ายภาพมาสีสดเลยเนี่ยในโปรแกรมที่ผมใช้นะครับก็จะโปรแกรมทั่วๆไปนะเนี่ยที่ที่ใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะก็พวกแอปธนาคารนู่นนี่นั่น TikTok อะไรเงี้ยครับเนี่ย Twitter เนี่ยผมก็ใช้เพราะฉะนั้นแล้วทุกเครื่องที่ผมเอามาใช้อ่ะผมก็คือจะใช้เองเกือบทุกเครื่องเลย ดีไม่ดีก็บอกกัน ปัญหาที่ผมเจออย่างที่บอกก็คือเจอบั๊กของตอนที่เป็น Android สิบสาม บ้าง พวกพวก noti ไม่ค่อยเตือนเตือนช้าบ้าง แล้วก็แบตก็มีอาการหมดไวนิดๆนะ ก็อาจว่าอาจจะมีอาจจะมี ROM มาแก้ไขหรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องคอยติดตาม นอกนั้นก็ไม่ค่อยเจออะไร ลำโพงดังชัดเจนมีหูฟังได้เรียบร้อย แบตถือว่ามีอาการหมดเร็วบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับน่ากลัว ไม่ได้ถึงกับไหลมาก เพราะว่าในส่วนของสเปคแล้วว่า Snap หกเก้าห้า เขาก็ไม่ได้กินแบตมากมายนะ สเปคเขาก็กลางๆ แล้วก็เป็นที่นิยมของทุกแบรนด์มากเลย Samsung ก็เอาไปใช้ Realme ก็ใช้ vivo ก็ไปใช้ คือใช้กันเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันมันสเปคมันค่อนข้างแบบกลางๆ แต่ไม่ได้แบบเทพมาก แต่ก็ไม่ได้ไก่กา ถือว่าโอเค Moto เขาก็ไปใช้เหมือนกัน จริงๆ ผมมองตัวนี้ไว้ แล้วก็มองอีกตัวนึงก็คือ Moto นะ Moto จี แปดสิบสอง ผมก็ไปลองเล่นมาตัวนั้นก็ดี สีจอสดลำโพงสเตอริโอ แต่ว่ายังเป็นห่วงในเรื่องของพวกเมนูการใช้งานอ่ะยังยังค่อนข้างสับสนอยู่ อย่างที่บอกก็คือเมนูในส่วนของพวก Moto อ่ะก็จะทำเมนูกล้องเมนูการใช้งานอ่ะ มันจะดูยากนิดนึง ถ้าไม่คนไม่เคยใช้ Moto อ่ะ ผมก็เลยยังไม่เอามา เพราะว่าเหมือนกับว่าเออใช้แล้วงงๆเมนูกล้องมันมันมันต้องกดเข้าไปเยอะ ตัวนี้ก็เลยแบบไม่ได้อะไรมากนะครับ ก็จะทั่วๆไปเนี่ย มีมีเลนส์ ultra wide มี macro ให้ใช้อะไรเงี้ยครับ ก็โอเค แล้วก็มีเนี่ยเลนส์ของเขาเลนส์หลักก็คือหกสิบสี่ล้าน ส่วนในโหมดในโหมด Pro ก็สามารถปรับได้เยอะอยู่ครับผมเนี่ย ปรับ ไอ เอส โอ ปรับ Speed Shutter นะครับ ได้อยู่ ไม่ขี้เหร่เลยเนี่ยปรับได้ เพราะฉะนั้นแล้วกล้องถือว่าโอเค เรียกว่าจะเรียกว่าสมดุลก็ได้ครับ คือแบบสมดุลเกือบทุกด้านนะ เล่นเกมโอเค กล้องโอเค แบตก็ถือว่าโอเค แต่ว่าน่าจะโอเคได้กว่านี้นะ แบตผมว่าน่าจะมีอาจจะมีอัปเดตมา ตอนนี้เหมือนจะมีความว่าเหมือนจะมีการไหลนิดๆอยู่นะที่ผมเจอ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร เผื่อใครสนใจก็ใช้งานได้ เพราะว่า ตัวนี้ถึงจะจะเรียกว่าตกรุ่นก็ได้นะ เพราะว่าตัว สิบ Pro เขาออกมาแล้ว แต่อย่างที่บอก สิบ Pro เขาก็เพิ่มบางอย่าง เขาตัดบางอย่าง สิบ Pro หน้าจอสวยมาก หน้าจอแบบ เต็มขอบมาก สวยมาก แต่ก็มีการเว้นตรงคางหมูเหมือนกันนะ แต่อย่างที่บอกเพิ่มลำโพงมาแต่ก็ตัดกล้องออกไป แต่ก็ยังคงใช้ ซี พี ยู ตัวเดียวกัน Snap หกเก้าห้า เหมือนกัน แรมรอมอะไรเท่ากัน จะเห็นว่าไม่ว่ามีการแบบมีการปรับเพิ่มความเร็วบางอย่างนะ ผมก็ไม่ได้ลองไม่แน่ใจ แต่ว่าโดนตัดเรื่อง Ultra Wide ไปไง ผมก็เลยไม่ได้เอามา นี่ครับ เครื่องนี้เหมาะกับใครบ้างก็คือเหมาะกับทุกคนที่ใช้ได้เลยผู้ชายผู้หญิง แต่ว่าผู้หญิงก็อาจจะมีความว่ามันล้นมือไปบ้างนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะสัก หกจุดหก นะ ตัวนี้จอ ถือว่าใหญ่เต็มตา ดูหนังดูอะไรก็โอเค และที่สำคัญ เวลาเราเสพคอนเทนต์อะไรเงี้ยมันมันค่อนข้าง smooth นะนะครับเนี่ย เนี่ย มันก็โอเคอยู่นะครับ อันนี้อ่านะครับอยู่อยู่ที่เน็ตเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ถือว่าโอเค เพราะว่าบางตัวนี่ ราคานี้ก็อาจจะไม่ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วอย่าง Realme เขาทำ ROM ค่อนข้างดีด้วย ก่อนหน้านี้ผมใช้ตัว Realme เจ็ด ห้าจี อ่ะผมก็ใช้อยู่พักหนึ่งเลยนะ ใช้อยู่เกือบ สามสี่ เดือนเลย แต่บังเอิญก็เลยเปลี่ยนไปก็อ่าไปใช้ไปใช้ iPhone บ้างอะไรบ้างก็เลยขายไป ตัวนั้นแบตค่อนข้างอึดเลย ซี พี ยู ก็ดี อ่า เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้เหมาะกับคนที่ต้องการใช้มือถือ ห้าจี ไม่ได้แพงมาก มือสองก็อยู่ เจ็ดพัน นิดๆ เจ็ดพัน อะไรก็ว่ากันไป ไม่เกินนี้ถ้าเกินจากนี้ก็จะแพงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ ห้าจี ได้สบาย แบตถือว่าโอเค กล้องใช้ได้เลย กล้องไม่ขี้เหร่ เล่นเกมก็ได้ กล้องก็โอเค เพราะฉะนั้นแล้วถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่ ไม่ต้องจ่ายแพงเกินหมื่นนะครับ ผมว่าเนี่ยแล้วสีก็สวยด้วยเนี่ย สีมันไม่รู้สีว่าอะไร อะไรบูสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ละ ก็จะไอ้นี่หน่อยนี่ครับ นี่ครับ ผมก็ยังไม่ได้เดิมๆเลย ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้เอาไปแปะฟิล์มหลังยังไม่ได้เนี่ยเนี่ย เพราะฉะนั้น จะบอกว่าสภาพผมว่าผมตีให้สัก อ่ะผมตีให้สัก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแน่นอน เพราะว่าใช้มายังไม่ถึงสองอาทิตย์เลย นะครับ และตอนนี้ผมได้ผมได้มาอีกตัวนึงแล้ว ตัวนี้คือผมเอาไว้สำรองแล้ว ผมเอาไว้ที่บ้านแล้ว ผมไม่ได้พกไปไหนแล้ว เพราะฉะนั้นผมเหลือแค่ผมยังไม่ได้ reset เท่านั้นเอง ผมได้ตัวหนึ่งมาใช้แทนแล้ว ตัวนี้ผมก็เลยอ่ะหลังจากที่ไปออกทริปมา ผมก็เอาไว้ใส่กล่องไว้แล้ว เนี่ยก็เพิ่งจะเอาออกมา เพิ่งจะออกมาถือเล่นถ่ายเล่นนะครับ สแกนหน้าได้ สแกนนิ้วอยู่ด้านด้านข้างครับเนี่ยแล้วก็ power ปรับลดเสียงด้านนี้ ซึ่งก็จะถ้าเป็น vivo ก็จะอยู่ฝั่งนี้ อ่าเห็นไหมครับ ก็ วันนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูว่าเออเผื่อท่านไหนมองอยู่มือสอง น่าสนใจสเปคดี และอย่างน้อยผมกล้าการันตีว่าสมมติมีบางท่านสนใจรุ่นนี้แต่ไปเดินหาตามตู้ ผมมั่นใจแน่นอนว่าของผมมาใหม่กว่าสดกว่าอยู่แล้วแล้วก็ไม่ไม่ไม่ผ่าน มาหลายมือด้วยเพราะบางร้านเขาอาจจะแบบ มือสองมือสามมาหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเครื่องติดโปรหรือเปล่า ส่วนผมไม่ใช่เครื่องติดโปรผมซื้อมาจากรู้สึกว่าจะซื้อมาจากบานาน่านะเออเป็นบานาน่าหรือไอทีซิตี้เนี่ย ผมมีใบเสร็จอยู่เป็นไม่ใช่เครื่องติดโปรแน่นอนเพราะฉะนั้นเอาไปใช้ สบายๆใส่ Memory Card เพิ่มได้ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะเต็มใส่ Memory Card ได้ อ่าเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจ ดูมือถืออยู่ก็เอาคลิปผมไปพิจารณาดูก็ได้ครับถ้าสนใจก็เหมือนเดิมครับ ทักกันมาได้คอมเมนต์มาได้ครับหรือใครใช้อยู่เจอปัญหาอะไรในการใช้งาน ก็มาทักทายกันได้ครับผมนะครับให้ดูอีกสักนิดนึงรอบตัวถือว่าสวยเลย เอาไปใช้แค่ออกทริป ถ่ายรูปเท่านั้นเอง นี่ครับแล้วผมก็เก็บเลยไม่ได้ใช้เลย จะมีบ้างก็แค่เนี่ยครับรอยนิ้วมือของผมเพราะว่าผมไม่ได้ติดฟิล์มอะไรข้างหลังไง ถ้าเกิดกะใครกะใช้ยาวๆไปซื้อฟิล์ม ฟิล์ม Kevlar ใสๆแปะมันก็จะกันได้แล้วก็ใส่เคสมันก็จะเป็นการกัน ใส่เคสมันจะมีมีมีแผ่นสติกเกอร์ Kevlar แปะไว้กันกันมันเคสมันถูไงพอเคสมันถูปุ๊บมันก็จะเป็นรอยอะรอยเคสกัดก็จะไม่สวย นะครับกล้องก็ยังสวยใส นะครับ สวยเลยเนี่ย ฟิล์มก็ยังเป็นฟิล์มเดิมนะครับ เป็นฟิล์มศูนย์อยู่เลยยังไม่ได้แกะเลยครับเนี่ยเดิมๆครับเอาเป็นว่าอย่าลืมครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันส่วนท่านไหนสนใจ คอมเมนต์ทักทายกันมาได้ครับสนใจยังไงมานัดเจอนัดคุยกันได้ครับคนที่เคยเป็นลูกค้าเก่าหรือเคยซื้อกับผมยังไงก็ช่วย คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันครับว่าผมซื้อขายแล้วเป็นยังไง ซื้อแล้วส่งจริงไหมมีโกงกันหรือเปล่า ผมสบายๆครับคุยได้ครับผมส่วนคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยผ่านมาเนี่ยผม เจออะไรน่าสนใจแล้วเดี๋ยวผมได้อะไรมาเล่นเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ